สวัสดีครับแนวทางหุ้นดาวโจนส์สามรัฐประจำวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับ ใครที่เข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครสนใจเข้ากลุ่มนะครับ แอท ไอ เอส ยู หนึ่งเก้าศูนย์สาม โอ นะครับ ไอ ดี ของ ไลน์ ฮะ แอด แล้วก็ทักสอบถามรายละเอียดเข้ามาไม่มีค่าใช้จ่ายครับผม เข้าฟรี สำหรับใครที่เพิ่งหัดเล่นนะครับ ผมมีคลิปเทคนิคการแทงหวยหุ้นสำหรับมือใหม่นะฮะ ลองเข้าไปศึกษากันดู เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับสำหรับเทคนิคตรงนี้ มีทั้งหมด สาม อี พี นะฮะ เข้าไปดูให้ครบ แนวทางวันนี้ครับ เริ่มกันที่เยอรมัน ไปเร็วๆนะครับ สำหรับใครที่ต้องการจดก็กด stop ไว้นะฮะ จดเสร็จก็กด play ต่อ จะได้ไม่เบื่อสำหรับคนที่ไม่ต้องการจดนะครับ ผลเมื่อวานนะครับ ห้า เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง นะฮะ เข้าจอ เจ็ด สาม บนครับ แนวทางวันนี้ของเยอรมันนะครับ เด่นตัวแรกครับ ศูนย์ เจาะนะฮะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด แล้วก็ ศูนย์ แปด ครับ เด่นอีกตัวนะฮะ สอง เจาะครับ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง เจ็ด แล้วก็ สอง แปด ครับ รูดไปก่อนนะครับ ตัวเจาะแล้วแต่ชอบนะฮะ ตัวหวยตัวหุ้นครับ ตอนที่รัสเซียครับ เด่นตัวแรกครับวันนี้ เก้า เจาะนะฮะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ด แล้วก็ เก้าแปด ครับ เด่นอีกตัวนะฮะ หก เจาะนะฮะ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกห้า แล้วก็ หกเจ็ด ครับ ต่อมาอังกฤษฮะเด่นตัวแรกวันนี้ครับ ห้า เจาะนะครับ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด แล้วก็ ห้าแปด ครับ เด่นอีกตัวฮะ สอง เจาะนะครับ สองศูนย์ อ๋อ ขออภัยครับ สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองห้า สองเจ็ด แล้วก็ สองแปด ดาวโจนส์นะครับ ผลเมื่อวานนะฮะ สองสี่ศูนย์ ศูนย์สอง ใครรูดศูนย์เข้าบนล่างนะครับ ใครเล่นเจาะก็ได้เจาะสี่ศูนย์ไปนะฮะ ในทางนี้ครับ เด่นตัวแรก ห้า เจาะนะครับ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด แล้วก็ ห้าแปด ครับ เด่นอีกตัวนะฮะ หก เจาะนะครับ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกเจ็ด แล้วก็หกแปดครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะฮะ ใช้ตัวเลขเดียวกันกับดาวโจนส์ตัวนี้เลยนะครับ คำนวณออกมาแล้วได้ตัวเลขเดียวกันเลย ผมไม่เขียนซ้ำนะฮะ ทั้งตัวเจาะแล้วก็ตัวรูดวิ่งตัวนี้ใช้ตัวเดียวกันนะครับ อ่ะ ลองดูนะครับแนวทางที่ผมให้ ใครสนใจเข้ากลุ่มอย่าลืมนะครับ ทักมาหรือว่าไปคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปที่ผมได้แปะไว้ให้นะครับ วางให้ทุกหวยทุกหุ้นครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ